สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ พี เอส สิบ Positive Social ข่าวสารสังคมในเชิงบวก จากสำนักงานส่งเสริมและสนับสนุนวิชาการ สิบ เสริมสร้างวิชาการบนฐานธรรม หนุนนำความรู้สู่ความยั่งยืน วันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารจังหวัดลำพูนค่ะ ที่จังหวัดลำพูนเรามีเรื่องราวดีๆ ที่อยากแลกเปลี่ยนกับทุกท่านค่ะ จังหวัดลำพูนมีการขับเคลื่อนโครงการธนาคารเวลาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเวลาสามารถฝากธนาคารแล้วก็ถอนออกมาใช้ได้เหมือนกับเงินจริงหรือเปล่า เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จังหวัดลำพูนมีจำนวนผู้สูงอายุคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดหนึ่งสอง เป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ มีการขับเคลื่อนงานเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุหลากหลาย ทั้งด้านสวัสดิการสังคม การจ้างงาน การปรับสภาพบ้าน สิ่งอำนวยความสะดวก เงินกู้ยืมทุนประกอบอาชีพ การสนับสนุนโครงการของผู้สูงอายุ การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้สูงอายุในการร่วมพัฒนาสังคม มีจำนวนชมรมผู้สูงอายุถึง หกร้อยห้าสิบเอ็ด ชมรม ชมรมคลังปัญญาผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุ และเป็นพื้นที่นำร่องโครงการธนาคารเวลา
รัฐบาลก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำเอาแนวคิดในเรื่องของธนาคารเวลานะคะมาขับเคลื่อนการดูแลผู้สูงอายุนะคะ โดยสังคมโดยชุมชนดูแลซึ่งกันและกันนะคะซึ่งผู้ให้นะคะซึ่งจะเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุผู้ป่วยหรือคนพิการในพื้นที่ของตนเองเนี่ยจะสามารถ เป็นผู้รับได้เมื่อ ถึงเวลาที่จำเป็นหรือเวลาที่ตนเองต้องการนะคะรวมตลอดถึงสามารถจะโอนเอาเวลาที่ตนเองเอาทำความดีเอาไว้เนี่ยค่ะให้กับสมาชิกในครอบครัวได้ด้วยนะคะ
การที่เรา จะดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่หน้าที่แต่ของกระทรวงพัฒนาสังคมหรือว่าหน่วยงานของกระทรวงพัฒนาสังคมเพียงหน่วยเดียวจะเป็นเรื่องของจังหวัดเป็นวาระของจังหวัดไปแล้วนะครับซึ่งก็คือวาระของประเทศนั่นเองนะครับเพราะว่าประเทศไทยก็กำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะครับก็เราต้องขอความร่วมมือนะครับทุกคนทุกฝ่ายนะครับก็ตั้งแต่ตัวครอบครัว ของตัวเองเลยนะครับว่าถ้าเรารู้ว่าเรามีผู้สูงอายุในครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องดูแลเขานะครับโดยดูแลทั้งร่างกายและจิตใจด้วย
ธนาคารเวลาเป็นการส่งเสริมให้คนในสังคมดูแลซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะการดูแลกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เช่นผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง โดยอาสาสมัครธนาคารเวลาจะได้รับการดูแลกลับคืนเมื่อมีความต้องการและจำเป็นตามจำนวนเวลาที่ได้ให้การดูแลผู้สูงอายุที่ได้สะสมไว้
เราได้ไปเยี่ยม และได้ลงเวลาไปเยี่ยม ผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเก่าบ่ได้ อยู่ในความว่าพึ่งพิง ก็ดูแลของญาติก็ดูแลบ่เท่าดีเท่าที่ควรเพราะว่ามีมีปัจจัยที่จะต้องทำมาหากินก็รู้สึกว่าโครงการนี้ ดีกับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็การที่ caregiver ไปเยี่ยมก็รู้สึกว่า มีพลังมีกำลังใจที่จะต้องไปดูแลท่านก็เหมือนว่าเราได้เป็นลูกหลานท่าน ก็อยากจะตอบแทนและก็คุณงามความดีและก็ได้รับ ได้ทำความดีกันต่อไปก็รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีสำหรับผู้สูงอายุทุกท่านในเขตอบต.เวียงกาญครับ
มันดีมันดีอกดีใจอีกอะภูมิใจที่เขามาพ่อมาไกวอีกอะ มาวัดความดันกันมาอย่างนี้มันได้หูอีกเขามาอู้มาปลอบใจคือมัน <laughs> สบายอกสบายใจอีกอะอยู่คนเดียวมันก็เหงาแล้วคนเฒ่าอ่ะเออมีลูกหลานไม่เอวหามันชื่นอกชื่นใจอีกอะ
และในวันนี้ที่ลำพูนมีการศึกษาดูงานของคณะกรรมาธิการสังคม เด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการ และผู้ด้อยโอกาส สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ในการดำเนินงานธนาคารเวลา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลเวียงการ อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูนด้วย
การดูแลผู้สูงอายุที่นี่ก็ มีการดูแลกันเป็นระบบนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราจะได้นำ ข้อมูลต่างๆเนี่ยไปวิเคราะห์แล้วก็ไปทำเป็นเหมือนเป็นข้อเสนอแนะให้กับผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการต่อไปนะครับ แล้วสิ่งที่เรา จะมาดูซึ่งเป็นสิ่งใหม่ที่เราไม่เคยเห็นก็เรื่องของธนาคารเวลานะครับ ว่าที่จังหวัดลำพูนนี่มีการดำเนินการไปแล้วนะครับ ก็อันนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราถึงได้เลือกจังหวัดลำพูนมาครับ
นอกจากการดำเนินงานขับเคลื่อนงานเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุของจังหวัดลำพูน ยังมีการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เพื่อร่วมสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับคนทุกวัย อย่างที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร และที่วัดดอยหลังถ้ำ อำเภอบ้านโฮ่ง ก็เป็นตัวอย่างของสถานที่ที่มีการปรับสิ่งแวดล้อมให้เป็นอารยสถาปัตย์ มีการพัฒนาให้เหมาะสมกับการใช้งาน ทั้งทางลาดห้องน้ำ ลานจอดรถ เหมาะกับการใช้งานสำหรับคนทุกวัยจริงๆค่ะ
วันนี้หมู่เฮาเจ้าละปูนบ่ได้แค่ฝากสตังค์ไว้ที่ธนาคารตะอันเจ้า เฮาสามารถฝากเวลาไว้ที่ธนาคารกันได้แล้วนะเจ้า วันนี้ท่านใดจะฝากจะทอนจะเบิกจะใจฮื้อตัวเก่าหรือฮื้อไผในวันนี้โครงการธนาคารเวลาพร้อมให้ทุกท่านเข้ามาเป็นส่วนร่วมกันแล้วเจ้า
กิจกรรมดีๆในวันนี้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนงานเพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุของจังหวัดลำพูนค่ะ นอกจากงานธนาคารเวลาแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ที่เราอยากให้ทุกท่านร่วมกันสานต่อ และพบกันใหม่นะคะกับ พี เอส สิบ Positive Social สื่อสร้างสรรค์สังคมจากสสวสิบค่ะ สวัสดีค่ะ